อ่าตอนนี้จะปล่อยให้เขาเลื่อยเล่นอยู่บนมือนะครับ อืมสักพักหนึ่ง วันนี้ ต้องใส่ถุงมือเพราะว่า เมื่อวานเนี่ยเจอตัวใหญ่แล้วกลิ่นมันติดมือผมไปกินข้าวโอ้ย มันเข้าจมูกบึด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 เลยดูนี่ เอ๊เจ้างูน้อย ดูดูดูพฤติกรรมของเขา นี่ครับเดี๋ยวเนี่ยผมจะเอามือสู้สู้ ดูดูดู นี่ นี่ คุ้นมาก นิสัยน่ารักครับ นี่ปู่มานี่นี่ มามา ไปแอบทำไม เอามือลูบหัวเล่นเขาก็ โอเคอยู่นะ เขาจะนิสัยเขาจะเกาะเหนียวแน่นมากดูดู นี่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  ไม่ยอมปล่อยเลยดู เลื้อยมั่งดิโอ้ย